สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีมาซื้อช่วยแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีมาอุดหนุนแล้วนะคะ ร้านค้าแต่อู้คืองามแต่พี่
ไซส์ใหญ่ นี่ เอ็กซ์แอล
พี่ผ้านั้นงามคือ
นะ
เอ็กซ์
กันนะคะโอ้เข้าชุดเลยค่ะ
แอล นะคะ
นี่เอ็กซ์
งามค่ะ
แอล อันนี้
ได้
จ้ะ
อันนี้เดี๋ยว
คนนอนเห็นกว้าง
อืม
อันนี้ไซส์ไหน
นอนแล้วก็ออกมานั่ง
เอออันนั้นก็ชุดเดียวกันเลยค่ะพี่
ไม่มันไซส์มันใหญ่
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะหาให้
เอาลง เอาหมดหันแล้ว
ดีใจกับแม่คำใสด้วยนะคะ วันนี้ร้านค้าแม่คำใสแตกอีกแล้ว นะ หลังจากที่เพิ่นมา เอ่อขอพรนะสำเร็จนะคะ แล้วก็มาช่วยอุดหนุน ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะเสร็จแล้วก็มาดูร้านผ้าแม่คำใสต่อนะ
มีไซส์เดียวนะ
แต่ว่าของแอนนี้
อ้อมโลก
เอองาม
อดได้เลยค่ะเพราะน้ำแข็งยังไม่มา
ได้
ซ้ำกัน
ค่ะ เปิ้นก็อยากอุดหนุนน้ำแข็งใสแต่น้ำแข็งยังไม่มาส่งเลยค่ะ
ที่แล้วมัน บอก ลองสวมดูที่มันใหญ่แค่ไหน
ใส่เลย
มันใหญ่แค่ไหนเสื้อนะพี่
เอาแบบเซตนี้บอก
จะเอาเข้าเสื้อ
มันเป็นสี
สีเดียวกัน
เนี่ย
อันเดียวกัน
เอาลงมาแล้วเมื่อกี้มันเนี่ย
มันคนเล็กๆเขาก็ใส่ได้แล้วมัน free size เลย
ลองสวมดู
ซักแล้วก็เพราะว่าเราไม่ได้ปิดกระดุม
แน่นอนใส่เสื้อ
เออ
เสื้อซับเอาข้างใน
ใส่เสื้อซับแล้วนี้ทับเข้าไปใส่เสื้อเกาะอกนะสวยมาก
บ่เอาบ่
อืมอืมเออ
บ่เอา
ถ้าเขาเอาเจ้าใส่แล้วเขาเอาผ้าเขาเอา
เออ ใส่ลูกแล้วจะได้จุ่มนุ่ง
คนผ้าเอาจากของโลกดอก
เออ
บอกอยู่ว่า
คนมักสินค้าแกะกล่อง
นี่ค่ะ
โอ้
ว่านี่เพิ่นน่ะ
ยายปันนุ่งได้
พอดีเด้อล่ะ
งามเนาะงามเลยเนี่ย
พอดีสวยเลย
อืม
ยายปัน
ซักแล้วมันจะเข้าไปอีกนิดนึง
มันเพื่อมันสิกระชับ
แม่ตัวนี้นะคนละตัว
อืม
นี่แหละนี่แหละสวยเลยค่ะ
สวมข้างจีนเนาะค่ะ
เออ งามงาม
มากเนาะ
มันเป็นชุดของเขานะ โอ้ งามเนาะ
แต่ว่าคือเชลร้อนขนาดเรา
ก็
ไม่ร้อนเด้อ
ใส่บาตรยาป้าแม่
ได้บ่นุ่งบ่ได้พอหึงอยู่ได้บ่ได้พอชั่วโมงยังโทษ
ลูกก็บ่ได้คือกัน
เล็กกับว่าก็ปั่นนุ่งก็ได้ดอก
ได้กันจริงๆก็เป็นอย่างจะใส่บัดมือก็ได้
ใส่ผ้าฝ้ายนี้มันมันก็เย็นนะ
เนี่ย มัน
ชินได้
จ้ะ
แล้วบอกบ่แม่
ถ้าเอาของตัวเพิ่นว่า
จะใส่บ่ได้เหรอเนาะคนละไซส์เนาะ
ก็ได้แหละจังหน่อยแล้วก็น้อย
ก็มาแล้วกันน้อยสิ
นิดหน่อยแล้วก็น้อยลงกว่าเก่า
เสื้อแล้วนุ่งได้แน่นอนเสื้อค่ะ
แม่นบอก
เสื้อคลุมมันนุ่งได้แน่นอน
แม่เสื้อได้ได้ใส่มันใส่ก็ได้
กางเกงใส่สีบ่ได้กางเกง
กางเกงมันมีได้อยู่เป็นเกงเกงผ้าขาวม้า
คนสวยเพิ่นจะเอา
คนสวยคนได้ตัวใดเนาะ
คนสวยเพิ่นได้ตัวใด
หนูค่ะอยากได้อยู่แต่ว่าคือสิฮ้อน
บ่มีทางฮ้อนเลย
อ่ะท้องฟ้าก็ฟ้าก็ร้องแล้วตอนนี้ ฟ้าร้องแล้ว
แม่นอยู่ข้างแกงแกงยีนี่
ใส่ไว้ใส่บาตร
ใส่บาตร
แม่น
เอ้า โอ้โห เราก็นึกว่าแต่ฟ้าร้อง ที่ไหนได้รถพ่วงมานี่เอง
ตัวใส่บาตรแล้วก็ถอดเลย เอานุ่งเสื้อข้างในอยู่เลยเนาะ พูดบอก
เออ
พันนะนั้นนะตัวละร้อยห้าสิบใส่ดู เป็นผ้าคนละผ้า
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะไปที่ไหนต่อเนาะยี่แม่ไปที่ไหนต่อนี่
จักอยู่ไหน
จ้ะโอ้ค่ะค่ะ
เมื่อแล้วคนนี้ก็งัวปะงัวอยู่ในคอกอยู่ได้ตั้งแต่เช้า
อืมค่ะเอ็มก็ เอสเอ็มก็ทานข้าวนะ
ครับมาครับ
จ้ะ กะเพราไข่ดาวจานบักใหญ่เลยพี่น้องสี่สิบบาท กินได้
เอฟบูบอกอยู่ได้สามวัน
อยู่ได้จ้ะ
สามวันนี่นะจาน
โอ้โห
ผมกินเยอะผมกินเยอะ
อ่าผู้ชายก็เป็นเรื่องธรรมดานะทานเยอะนะ จ้ะ อืม อืม
เข้ากัน
อืม เอฟ ซี อย่าน้ำลายไหลเด้อครับพี่น้อง อันนี้สาปุเขากินก๋วยเตี๋ยวนะกินก๋วยเตี๋ยว อ่าอันนี้เด็กเส้นนะเด็กเส้น
เช้าเที่ยง
อืมเช้าเที่ยง
ด้วยกัน
เช้าเที่ยง
ร่วมกัน
อืมเราก็เราก็กินข้าวค้างเมื่อเมื่อเช้า เพราะว่ามัวรับ เอฟ ซี ก็เลยต้องเอาข้าวไปเก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปเอาข้าวมากินโถก่อนมื้อเช้าเที่ยงพร้อมกัน เอาข้าวไปปิดไว้
โอเคป่ะ
ค่ะ
ใช้นิ้วคนแต่มันยังไม่พร้อมผล
เออ เอฟ ซี กินข้าวกันเด้อ อืม วันนี้จ่าเอ็มก็เดินทางกลับเนาะ
สักหน่อยสักหน่อย
เพราะว่าถ้าเป็นวัน วันนักขัตฤกษ์เนาะก็อยู่ได้หลายวันเนาะ อืมถ้าแบบวันชดเชยเนาะ จ้ะ
ป้าสวนผักตื่นมาตอนเช้า ป้าที่บ้านกับแอนแอน กับพี่แอนงัดเสื้อใส่เสื้อสีแดงเหรอ เลยบอกกับป้าวันนี้วันอาทิตย์เออเหรอเออเราก็ใส่สีแดงพอดี
ถ้าหลงวัน
ป้าหลงวัน
บอกว่ามีน้ำมันมะกอกอยู่ในร้าน
โอ้ไปรับไปรอนะ
ไม่ได้
ไอ้สิไปรอทางใดแล้วเนาะ
บอกกูไว้ไหม ไม่ได้บอกบอก
บ่ได้เราจะเคยบอกเรา
บอกครับไปไกลสิบอกอยู่นะเขาไปไกล
ไปไกลก็บบอก
บอก
ขนาดไปส่งที่โกไปเมื่อนั้นยังลุงถามยังไม่รู้เลย
บอก บอกแบบว่าฝากเนี่ยฝากนะเขาไปร้านนี้
นอกจากว่าเรา
โทรมาบอกยัง
เราเมื่อเรา เมื่อวานก็ไม่มี มาให้มีจับดูก่อนมันใช่หรือเปล่า จับดูก่อนมันใช่หรือเปล่า เอาเว้นไว้ก่อน ดีนะมันแค่กระจุกนี้
เสื้อสีแดงสวยมากเลย สวยทุกคนเลยแล้วอยู่ตรงนี้เขาหมอเลยจอง
อืมเนี่ยนั่งเรียงกัน
โอ้กินอะไรเนี่ยซุปหน่อไม้เหรอ
กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมด
อืม ไม่เสียใช่ไหม
ไม่หมด อืม
แช่เย็นไว้
น่าจะใช่
หิวจนสั้นแล้วก็กินมาได้
เดี๋ยวเราใส่เย็นเยอะมันกินไม่ได้
ว่าไม่มองงั้นล่ะต้องมองเลย ฮิบกินฮิบกินแล้วก็จังไปเฮ็ด เฮ็ดพะโล้ค่อยสิขอทำละก็ จัดการ จัดการสังหารพี่มิวเลย ดูทุกคนแรงจริงใจอะไรกันเนี่ย จ้าไป <laughs> จ้าไปสังหารพี่มิวเลย
กินข้าวกันครับ
ปล่อยให้เป็นกระจุกนะ
ตอนนี้ก็ยังง่วงเลย
วียี่สิบสมัย ตั้งแต่อยู่กกอกก็ รุ่นรุ่นดึกดำบรรพ์
ทะลุเป้าแล้ว อย่าต้องแพ้แบบนั้นนะเป็นเสือเป็นเสือที่แปลมาแล้ว
เสือเหรอ
เออครึ่งแสน
ยี่สิบสี่
กินหมดหรือเปล่าเนี่ย
หมด
มันไม่เผ็ดเลยเผ็ดไหม
พอดี ไอ้ผู้บอกอิ่มมาสามวัน เราก็ย่อยแล้วนะขับรถกลับ
แล้วตอนประมาณหกโมง หรือทุ่มนึงก็ไปเห็นจ่านั่งที่นั่งเก้าอี้อะ
อ๋ออยู่ตรงไหนอ่ะไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี มันเดินทางกลับแล้วนะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่พาเดินทางปลอดภัยค่ะ อ่ะส่ง เอฟ ซี เดินทางกลับแล้วนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ